สวัสดีครับพี่แจ๋ว
เป็นไงบ้างพลไม่เจอกันสักนาน
ก็ยังพอไหวครับพี่ แต่ว่าเรี่ยวแรงก็ไม่ค่อยจะมี
แม่คะ แจ่มว่าจะพาน้านกออกไปซื้อของอีกสักหน่อยนึงก่อนที่รถตู้เขาจะมารับกลับบ้านค่ะ แม่อยู่กับน้าพลได้ไหมคะ
ได้สิ นานๆจะได้เจอน้องสักที จะได้คุยกันให้หายคิดถึงกันไปเลย
ก็ดีครับพี่ เพราะว่า ผมก็ มีเรื่องจะคุยกับพี่แจ๋วเยอะเหมือนกัน
ถ้าอย่างนั้นแจ่มพาน้านกไปเลยนะคะ
จ้า
ถ้างั้นเดี๋ยวนกกลับมานะคะ
ประเทศไทยเข้าสู่สังคมสูงอายุโดยสมบูรณ์ การรับมือกับสถานการณ์สังคมสูงอายุ ต้องสนับสนุนให้ผู้สูงอายุเป็นผู้สูงอายุที่มีพลังและยังมีประโยชน์ Active Aging คือการมีสุขภาพที่ดีทั้งกายใจ มีความมั่นคงพึ่งพาตนเองได้ สร้างคุณค่าให้กับตนเอง ใช้สื่ออย่างปลอดภัยและได้ประโยชน์ในสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือจากครอบครัว ชุมชน สังคม และตัวผู้สูงอายุเอง ร่วมเรียนรู้การปรับตัวเพื่อเป็นผู้สูงอายุยุคใหม่ และติดตามความสนุกสนานบนความเปลี่ยนแปลงไปกับพวกเรา แจ่มใจสูงวัยว้าวว้าว ดูแล้วแจ่มกระจ่างใจ
พลดูมีกำลังใจดีมากเลยนะ
ครับพี่ แต่ ยังไงผมก็เป็นห่วงนกนะครับพี่สงสารเขา
ไม่ต้องห่วงนกกับเขาเข้มแข็ง ทำใจให้สบายสบายดีกว่า
ยังไง ถ้าถ้าผมไม่อยู่ ก็ฝากพี่แจ๋วดูแลนกด้วยนะครับ
ไม่ต้องเป็นห่วงเลย เรามันพี่น้องกัน ถึงจะอยู่ไกลกันนะแต่เราก็ดูแลกันตลอด
ถ้าพี่รับปากนี้ผมก็สบายใจ
อืม หิวไหมอ่ะ พี่มีต้มข้าวต้มไว้นะ ไงพลกินนิดหน่อยนะ จะได้แข็งแรง
อืม ไม่ดีกว่าครับพี่ผมผมยังไม่ค่อยหิวครับ
แล้วพลมีอะไรจะพูดกับพี่อีกหรือเปล่าอ่ะ
เออ จริงๆผมก็มีเรื่อง อยากคุยกับพี่ครับ
มีอะไรก็ เล่ามาแล้วกัน พี่ยินดีรับฟังนะ
ครับ
กลับมาแล้วค่ะ
มาแล้วพี่
กลับมาเร็วจัง ได้ของครบไหมอ่ะ
ครบค่ะพี่ พอดีแจ่มอ่ะเขาพาไปถูกที่ ก็เลยได้ครบทุกอย่างเลย นี่ถ้าไปคนเดียวอ่ะ คงเสียเวลาน่าดู
เอ๊ะ ว่าแต่ลุงพลเป็นยังไงบ้างคะแม่
ก็หลับได้ดีนะ เนี่ยก่อนหลับอ่ะ แม่ให้กินข้าวต้มไป กินเข้าไปนิดเดียวเขาบอกว่าอิ่มละ ขอนอนต่อ
คงจะเพลียนะคะ
เออ นกพรุ่งนี้ค่อยเดินทางก็ได้นะ วันนี้ค้างงานซะที่นี่แหละ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ เพราะว่าพี่พลเองอ่ะก็คิดถึงบ้าน แล้วนกก็นัดรถตู้ไว้แล้ว คิดว่าเดี๋ยวอีกสักพักคงมาถึงอะค่ะ
นก นกเข้มแข็งขึ้นมากเลยรู้ไหม หารู้ตัวไหมเนี่ย
ก็ นกได้กำลังใจจากพี่ แล้วก็จากแจ่มเยอะเลยค่ะ นกจะทำดีที่สุดนะคะพี่
จ้ะ ดีแล้ว ยังไงอ่ะพี่ก็รออยู่ที่นี่นะ
เราไปแล้วนะคะพี่ สวัสดีค่ะ
ผมลานะครับพี่
จ้ะ เดินทางราบรื่นนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ณพล ณนก สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
สวัสดีครับ
หนูไปนะ น้าไปแล้วนะแจ่ม
หากพวกเราทุกคนสามารถเลือกการเดินทางในช่วงสุดท้ายของชีวิตได้เอง ก็คงจะดีนะคะ การทำพินัยกรรมชีวิตมีส่วนทำให้ทุกอย่างเรียบง่าย เมื่อถึงเวลาที่เราต้องเดินทางจากโลกนี้ไป ขอให้เป็นการเดินทางที่สงบและมีศักดิ์ศรี หรือที่เรียกว่าการตายดีนั่นเองค่ะ ใจหายนะแม่เนาะ
อืมใช่
ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะ ที่กรุงเทพก็ไม่มีญาติเลยสักคนเดียว
ไม่มีที่ไหนล่ะก็นั่งอยู่ตรงนี้ทั้งคน แล้วกินข้าวหรือยังล่ะ
มันกินอะไรไม่ลงอะพี่
ต้องกินนะไม่งั้นเดี๋ยวทรุดไปนะจะแย่เลยนะ
นกอยากจะตะโกนบอกใครให้เขารู้ว่า มันหนักอะพี่ ฉันกลัวมากเลยอะพี่ ฉันกลัวว่าพี่พลเขาจะเป็นอะไรไปอะ
ระบายมันออกมา ระบายให้เต็มที่เลย ร้องมันออกมาเลยนะ เป็นไงบ้างนก
พี่แจ๋ว สงสัยจะไม่รอดอะพี่
อืม มานั่งก่อนนั่งก่อน โถพลเอ้ย
แล้ว ฉันจะทำยังไงดีอะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวพี่อยู่ทั้งคนนะมีหลานช่วยด้วย ใจเย็นๆ
หมอเขาบอกให้กลับมาเตรียมใจอะพี่ คือจริงๆอะเรื่องนี้ นกก็มีคุยกับพี่พลมานานแล้วแหละ ถ้ามาถึงเวลาจริงๆอะ พี่พลแกก็บอกว่า ไม่ต้องรั้งเขาไว้ เขาไม่ชอบไง ให้มาเจาะหรือว่าอะไรกับเขา ยิ่งถ้าต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอะไรแบบนี้เขาบอกว่า ไม่ต้องยื้อ ให้ปล่อยเขาไปเลย
เราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเขานะ และก็ยอมรับความจริง ความตายอ่ะก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
จ้ะพี่ คือนกอ่ะก็ ก็ตัดใจได้แล้วแหละ ทำตามที่ สัญญากับพี่เขาไว้อ่ะ
ถ้าถึงเวลานั้นจริงๆอ่ะ นกจะให้เขากลับบ้านหรืออยู่ที่กรุงเทพนี่ล่ะ
ก็ต้อง ฟังหมอดูอีกทีอะค่ะ ถ้าหมอเขาให้กลับได้ นกก็จะพาเขากลับบ้าน
มีอะไรให้พี่ช่วยก็บอกแล้วกันนะไม่ต้องเกรงใจ
ถ้าอยากให้แจ่มช่วยอะไรก็บอกนะคะ
ขอบคุณแจ่มมากนะลูก
อืม แม่หิวอะไรไหมคะ เดี๋ยวแจ่มไปหยิบให้
ไม่หิวหรอกลูก แม่มีเรื่องสำคัญจะคุยกับแจ่มหน่อยอ่ะ
เรื่องอะไรเหรอคะแม่
อืม ถ้าถึงวันของแม่ แจ่มจะอยู่ได้ไหม
แม่ แม่พูดอะไรอย่างนั้นล่ะคะ
ต้องพูดสิ แม่ทำพินัยกรรมไว้แล้ว แม่อยากให้แจ่มรู้ว่า แม่มีของสำคัญอะไรและอยู่ที่ไหน มีภาระทรัพย์สินอะไรบ้าง
แม่คะ เอาไว้คุยกันวันหลังดีกว่าค่ะ
คุยกันวันนี้แหละ เวลาเป็นของมีค่านะ แจ่มรอแป๊บหนึ่งนะ
ชีวิตของคนเราล้วนมีจุดหมายปลายทางเดียวกันทั้งนั้นนะคะ บทเรียนของน้านกและน้าพลทำให้เราเห็นว่าการเตรียมความพร้อมในการเผชิญความจริงทุกสิ่งอย่างนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุด การเกิด การแก่ การเจ็บ การตาย ล้วนเป็นความจริงสิ่งเดียวที่มนุษย์เราทุกคนได้รับเหมือนกันอย่างเสมอภาค สวัสดีค่ะ ดิฉันพอใจภูลนาถจะมารับหน้าที่ในการไขข้อกังขาหาคำตอบให้กับการเตรียมตัวเข้าสู่สังคมสูงอายุโดยสมบูรณ์ในรายการแจ่มใจสูงวัยว้าวๆค่ะ การที่มีคนป่วยอยู่ในบ้าน ผู้ดูแลมีความสำคัญมากๆเลยนะคะ ไหนจะต้องวางแผนในการดูแลผู้ป่วย แล้วก็ยังต้องวางแผนในการดูแลตนเองอีกด้วย อาการป่วยของแต่ละโรคมีระยะเวลาที่แตกต่างกันนะคะเดี๋ยวเราไปรับฟังคำแนะนำดีๆจากวิทยากรในการดูแลผู้ป่วยในระยะต่างๆกันค่ะ
สำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการการดูแลระยะกลาง เป็นระยะที่ผู้สูงอายุต้องการการดูแลฟื้นฟูสมรรถภาพจากบุคลากรทางการแพทย์ เช่น นักกิจกรรมบำบัด นักกายภาพบำบัด แพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู พยาบาล เพื่อให้ผลการฟื้นฟูเกิดประสิทธิภาพสูงสุด โดยมีระยะเวลาที่ทำให้ผู้สูงอายุมีประสิทธิภาพในการฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกาย เรียกว่า Golden Period ค่ะ การดูแลจากญาตินับว่ามีความสำคัญอย่างมากในการดูแลระยะกลางนะคะ เนื่องจากหากไม่ได้รับบริการฟื้นฟูอย่างต่อเนื่องในช่วงเวลาทอง อาจทำให้เกิดภาวะทุพพลภาพอย่างถาวร และเข้าสู่ระบบการดูแลระยะยาวในท้ายที่สุดค่ะสำหรับการดูแลระยะยาวในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง จำเป็นจะต้องได้รับการดูแลเพื่อให้สามารถดำเนินกิจวัตรประจำวันได้นะคะ การดูแลทางสังคมจึงมีบทบาทอย่างมาก เช่น การทำความสะอาดร่างกาย การป้อนอาหาร การช่วยเหลือเคลื่อนไหว หรือส่งเสริมคุณภาพชีวิตในด้านอื่นๆ ดังนั้นผู้ดูแลจึงมีบทบาทมาก ในประเทศไทยส่วนใหญ่จะมีครอบครัวเป็นผู้ให้การดูแลโดยมีชุมชนเป็นฐาน และมีทีมสหวิชาชีพเป็นผู้วางแผนการดูแลรายบุคคลค่ะ ผู้ที่ต้องการการดูแลระยะยาวสามารถแบ่งออกได้เป็น สี่ กลุ่มนะคะ กลุ่มที่หนึ่ง คือกลุ่มที่สามารถช่วยเหลือตนเองได้บ้าง ต้องการการช่วยเหลือด้านการเข้าห้องน้ำและกินข้าว กลุ่มที่สอง คือกลุ่มที่หนึ่งเมื่อสักครู่ และมีปัญหาด้านการรู้คิดเพิ่มขึ้นมาด้วย กลุ่มที่สาม คือกลุ่มที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยตนเอง หรือมีความเจ็บป่วยที่รุนแรง ส่วนกลุ่มที่สี่ คือกลุ่มที่สาม ที่อยู่ในระยะท้ายของชีวิตค่ะ การดูแลระยะประคับประคอง เป็นการดูแลที่มุ่งเน้นการลดความทุกข์ทรมานจากภาวะความเจ็บป่วยในระยะท้ายของชีวิตนะคะ การดูแลจะผสมผสานกันระหว่างการดูแลทางกาย อารมณ์ จิตวิญญาณ เพื่อให้เกิดการเสียชีวิตที่ดี หรือที่เราเรียกกันว่า Good Death ค่ะ โดยมีเป้าหมายให้เกิดการจากไปอย่างมีศักดิ์ศรี ตัวอย่างเช่น ผู้สูงอายุอาจจะเลือกเสียชีวิตที่บ้านที่เขารักหรือผูกพัน หรือการเชิญตัวแทนทางศาสนามาทำกิจกรรมเพื่อความสงบทางจิตใจค่ะ นอกจากการเตรียมคนไข้แล้ว เรายังจำเป็นจะต้องเตรียมครอบครัวด้วยนะคะ ในการเผชิญความสูญเสียที่กำลังจะเกิดขึ้น ผู้ดูแลอาจจะต้องการการปรึกษาเชิงจิตวิทยา หรือที่เราเรียกกันว่า counseling และการดูแลทางสังคมอย่างอื่นๆ เพื่อการเตรียมความพร้อมกับสถานการณ์ที่กำลังเผชิญอยู่ค่ะ
ทีนี้ก็ได้รับคำตอบที่ว้าวๆกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปชมเรื่องราวของแจ่มใจและแม่แจ๋วกันต่อเลยค่ะ
แม่อยากให้แจ่มรู้ว่า แม่มีของสำคัญอะไรและอยู่ที่ไหน มีภาระทรัพย์สินอะไรบ้าง
แม่คะ เอาไว้คุยกันวันหลังดีกว่าค่ะ
คุยวันนี้เถอะ เวลาเป็นของมีค่านะ แจ่มรอแป๊บหนึ่งนะ นี่ เนี่ยคือทรัพย์สินของแม่ที่มี
เข้าใจแล้วค่ะแม่ ทรัพย์สินที่เป็นโฉนดที่ดินอยู่ในตู้เก็บของ ส่วนเครื่องประดับที่เป็นเงินและทองอยู่ในตู้เซฟ เงินสดในธนาคารให้แจ่มสามารถเบิกมาใช้จัดงานได้ ถ้าพี่จิ๊กโก๋กลับมาไม่ทันก็ไม่ต้องรอ เปิดพินัยกรรมแล้วเนี่ย ให้พี่น้องยังต้องรักกัน อย่าทอดทิ้งกัน
ดีมากลูก ท่องไว้ถึงเวลาจะได้ไม่ต้องกังวล
ค่ะแม่
แล้วพลมีอะไรจะพูดกับพี่อีกหรือเปล่าอ่ะ
เออ จริงๆผมก็มีเรื่อง อยากคุยกับพี่ครับ คืออย่างนี้ครับ พี่แจม ผม มีที่ดินอยู่อีกแปลงหนึ่ง <coughs> ตอนนี้ ที่บ้านผมเนี่ย ไม่มีเงินติดตัวกันเลย ผมอยากจะขายที่แปลงนี้ให้กับพี่ เพราะว่า อยากจะให้นกเนี่ยเขามีเงินไว้ก้อนหนึ่ง เป็นค่าใช้จ่าย เวลาที่จะต้องทำศพผมครับ
โถพล ไม่ต้องขายให้พี่ก็ได้นะ ถ้านกเขาเดือดร้อนอ่ะ ก็ให้เขามาบอกพี่ได้เลย
ไม่ ไม่ดีครับพี่ ผมไม่อยากให้นกเขา ต้องเป็นกังวล เพราะว่า อีกไม่นานวันนั้นมันก็จะมาถึงแล้ว จริงๆผมรักที่แปลงนี้มากนะครับที่มันสวยครับพี่ อยู่ติดแม่น้ำเลย ก็ ยังไงผมอยากให้พี่ช่วยผมสักครั้งนะครับ
ได้ แล้วพลจะคิดพี่เท่าไหร่อ่ะ
แล้วแต่พี่เลยครับ ผมแค่ขอให้พี่ช่วยซื้อไว้ ก็พอครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะพี่จะให้แจ่มจัดการให้เลยนะ
อืม ขอบคุณพี่มากเลยครับ
แม่คะ ที่ดินติดแม่น้ำแม่ซื้อให้แจ่มเหรอคะ
ใช่สิลูก แต่แจมอ่ะต้องไปจัดการโอนให้เรียบร้อยนะ แม่จ่ายเงินเข้าไปละ
อืม พูดเล่นหรือเปล่าคะแม่
ไม่ได้พูดเล่น แม่เห็นแจ่มเก็บเงินไปซื้อที่ที่เชียงรายอ่ะ พอมีคนมาขายแม่ก็เลยซื้อให้เลย แจ่มรีบไปดูนะ รีบๆไป
โอ้โห เชื่อเขาเลย ขอบคุณค่ะแม่ อืม